แนวหน้าออนไลน์พอดแคสต์ โดยอาจารย์แก้วสรรอติโพธิจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ออกบทความในชื่อตอนว่า อภิปรายไม่ไว้วางใจหุ่นเชิดได้อย่างไร 20 มีนาคม 2568 อาจารย์แก้วสรรอติโพธินักวิชาการด้านกฎหมายเขียนบทความในรูปคำถามและคำตอบ เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจหุ่นเชิดได้อย่างไร คำถาม ญัตติฝ่ายค้านที่ขออภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอุ๊งอิ๊งด้วยเหตุผลว่าถูกบุคคลในครอบครัวซึ่งวงเล็บว่าพ่อครอบงำนั้นญัตติอย่างนี้จะอภิปรายไปได้อย่างไร คำตอบคือก็ต้องถามให้ตอบเพื่อแสดงว่าแท้จริงแล้วราชการงานเมืองทุกวันนี้เธอไม่ได้คิดไม่ได้รู้อะไรเลยเช่นถามนายกรัฐมนตรีว่ามีความคิดจะซื้อหนี้ชาวนาหรือแจกเงินหมื่นเด็กมศ.3 เนี่ยรัฐจะเอาเงินมาจากไหนแจกเงินจนเสียเด็กกันทั้งประเทศเลยอย่างนี้ทำได้อย่างไรใครเป็นคนคิดวันนี้งบการลงทุนเหลือเท่าไหร่เงินคงคลังยังมีอยู่อีกไหม ได้ข่าวว่าจะหาเงินโดยการขายพันธบัตรรัฐบาลไทยเป็นดอลลาร์หรือและรู้ไหมว่าบริษัทบางจากกำลังจะถูกทุนต่างชาติเทคโอเวอร์ไปร่วมทุนสัมปทานในพื้นที่ทับซ้อน ถามต่อไปว่า นายกอุ๊งอิ๊งโยนให้รัฐมนตรีคลังตอบแทนก็สิ้นเรื่องใช่ไหมคำตอบคือฝ่ายค้านเขากำลังทดสอบว่านายกอุ๊งอิ๊งถูกครอบงำจริงหรือไม่ได้คิดได้ทำอะไรด้วยตัวเองบ้างหรือเปล่านายกอุ๊งอิ๊งจะให้ใครผมมาตอบข้อสอบแทนอย่างนี้ไม่ได้ ถามต่อไปอีก งานนี้คงได้ประท้วงกันเถียงกันยับเยินแน่ๆคำตอบอีก พอเริ่มซาเราก็ถามต่อไปเลยว่าใครเป็นคนคิดจะให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านเห็นว่าตัวท่านเหมาะสมที่ตรงไหน ครั้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วท่านเคยสั่งรัฐมนตรีคนไหนให้ทำราชการอะไรบ้างอย่างเป็นรูปธรรมจงตอบมาโดยละเอียดอย่างน้อยก็4เรื่อง ถามต่อไปว่า น่าจะถามด้วยนะครับว่าในการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งใครวางพล็อตเรื่องและเตรียมโพยให้นายกอุ๊งอิ๊งทำไมทุกครั้งต้องมีพี่เลี้ยงทั้ง7ยืนพิทักษ์รอบข้างเรากับนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเป็นสโนไวท์และคนแคระพวกนี้ยืนอยู่ทำไมช่วยอะไรได้ทำไมไม่รีบกลับกระทรวงไปทำงานทำการคำตอบเลยคำถามนี้ดีมากจับทางถูกแล้วงานนี้เป็นเรื่องแฉให้ชาวบ้านเห็นความจริงเท่านั้นไม่ยากอะไร ถามต่อไปอีกว่าแล้วญัตติว่านายกอุ๊งอิ๊งเป็นคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยจะยกเรื่องถือหุ้นอัลไพน์กอล์ฟมาอ้างได้ไหมนายกทนถือหุ้นบริษัทหากินกับพื้นที่ธรณีสงฆ์มามากกว่า23 ปีได้อย่างไร ศาลก็ตัดสินไว้ชัดเจนแล้วนี่นาว่าบริษัทได้ที่ดินนี้มาโดยทุจริต คำตอบข้อนี้ยากจะอยู่เพราะตอนคุณพ่อซื้อเอาพายนี้ในปี 2541 ก็มีการปกปิดโดยใช้ชื่อคนขับรถกับแม่บ้านถือหุ้นทั้งหมดก่อน ดูคำรับของคุณพ่อในวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 20/2544 หน้า 19 สิ ครั้นตั้งพรรคไทยรักไทยและมีกฎหมายปปช.ใหม่ตรวจสอบทรัพย์สินการถือหุ้นอย่างเข้มงวดคุณพ่อท่านจึงให้เปลี่ยนมาเป็นชื่อลูกกับภรรยาทำเป็นว่าคนใช้ขายหุ้นคืนให้กับเจ้านายเมื่อ 11 มกราคม 2544 ในวันนั้นดูชื่อในบัญชีผู้ถือหุ้นใหม่แล้วนายกอุ๊งอิ๊งยังเป็นเด็กหญิงแพทองธารอยู่เลยแล้วอย่างนี้จะมาว่าท่านรู้เรื่องดีและไม่ซื่อสัตย์ได้อย่างไรในเมื่อเป็นเด็กถูกใช้และเอาชื่อมาใช้เพื่อซุกหุ้นเท่านั้น ถามว่าอาจารย์ดูบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปช.ของนายกอุ๊งอิ๊งแล้วหรือยังคำตอบก็คือดูแล้วไม่มีหุ้นอัลพายอีกแล้วอธิบายกันว่าขายให้คุณหญิงมารดาไปแล้ว ถามว่าเห็นว่านายกมีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านหนี้สิน 4,000 กว่าล้านรู้ไหมว่าท่านทำมาหากินอะไรตอบได้เลยว่าทรัพย์สินหลักเป็นหุ้นของบริษัทในเครือชินวัตร9บริษัทที่เปลี่ยนชื่อจากพ่อแม่มาเป็นพี่กับน้าอาของนายกอุ๊งอิ๊งก่อนจากนั้นในปี 59 และปี 66 จึงทยอยเปลี่ยนมาเป็นชื่อนายกอุ๊งอิ๊งทั้งหมดเลยโดยทำการเป็นการซื้อขายหุ้นมีหลักฐานการชำระค่าหุ้นเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินที่นายกออกตั๋วให้พี่และแม่กับน้าถือไว้เป็นค่าหุ้นรวม 4,000 กว่าล้านบาท โดยสรุปแล้วจึงตอบได้ว่าฐานะการเงินเป็นหมื่นล้านของนายกอุ๊งอิ๊งไม่ได้มาจากการทำมาหากินอะไรเลย คำถามเห็นว่าสำนักข่าวอิสรารายงานว่าตั๋วสัญญาใช้เงินเหล่านั้นไม่มีกำหนดชำระ จะทวงเมื่อไหร่ก็ได้หรือไม่ทวงเลยก็ได้อย่างนี้เราจะเชื่อได้อย่างไรล่ะว่ามีการซื้อขายกันจริงหุ้นบริษัทเหล่านี้แท้จริงแล้วยังอาจเป็นของพ่อแม่ที่ซุกไว้ในชื่อลูกและเปลี่ยนชื่อคนรับซุกหุ้นจากพี่เป็นน้องเท่านั้นก็ได้ใช่ไหมครับ คำตอบคือคุณพ่ออาจจะจัดการโอนให้นายกอุ๊งอิ๊งจริงๆก็ได้ แต่ทำเป็นให้พี่ยกให้น้องไม่ได้เพราะการได้สินทรัพย์จากการยกให้เกิน 10 ถึง 20 ล้านบาทนั้นคนที่ได้ต้องเสียภาษีทันทีเขาเลยจำเป็นต้องทำเป็นซื้อขายหุ้นกันเพื่อหนีภาษีตัวนี้ไงล่ะ คำถามคือไม่ว่าจะเป็นรับซุกหุ้นให้พ่อหรือพ่อยกให้จริงมันก็มีปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์ที่ให้ต้องถามกันในสภาให้ได้อยู่ดีว่าในการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นเมื่อปี 59 แล้ว 66 นั้นมีการซื้อขายหุ้นกันจริงดังที่อ้างหรือไม่ใช่หรือไม่ คำตอบคือเป็นเช่นนั้นเป็นการถามตรงตามญัตติเลยว่าคนคนนี้ซื่อสัตย์จริงมีคุณสมบัติสมเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญหรือไม่คำถามนายกอุ๊งอิ๊งจะตอบว่าไม่รู้เรื่องอะไรการทั้งหมดนี้เลขามารดาเป็นคนจัดการตามที่พ่อสั่งลงมาเท่านั้นนายกตอบแบบนี้ได้ไหมคำตอบคือขืนตอบแบบนี้เข้าล็อกทันทีเลยว่านายกมีนิสัยที่ยอมให้บุคคลในครอบครัววงเล็บพ่อเอาอะไรก็ได้มาซุกในชื่อตัวเองมาโดยตลอดจนวันนี้จากที่เคยใช้แค่ชื่อซุกหุ้นก็กำเริบถึงขั้นเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดยอมให้ใช้ชื่อซุกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกันแล้ว เมื่ออำนาจกับความรับผิดชอบไม่อยู่ในที่เดียวกันอย่างนี้รัฐบาลที่ทำงานได้และรับผิดชอบต่อประชาชนได้จริงๆจึงไม่ได้เกิดขึ้นเลยจนถึงทุกวันนี้ นี่คือเข็มมุ่งแท้จริงของญัตติไม่ไว้วางใจนี้ ท่านประธานที่เคารพ ขอปิดการอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจได้แล้วในจุดนี้เอง คำถามต่อเลยอย่าเพิ่งจบครับอย่าเพิ่งจบผมยังติดใจในเรื่องไม่มีวุฒิภาวะแต่งตัวไม่มีกาลเทศะอยู่เลยคำตอบบอกคุณนี่ไม่รู้อะไร นั่นเป็นการสร้างภาพว่าเธอเป็นนายกเจนวายที่ถืออิสระเสรีเหนือสิ่งอื่นใดนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองที่มุ่งสร้างภาพแอนตี้แบบแผนวัฒนธรรมโบราณให้นายกรัฐมนตรีเพื่อดึงเสียงเลือกตั้งของคนหนุ่มสาวให้จงได้ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ทำเนียบก็เริ่มใส่กางเกงช้างมาทำงานกันแล้วเรื่องแจกเงินนั้นเขาก็จะซื้อเสียงล่วงหน้าแจกเงินหมื่นให้กับเด็กมศ.3 กันแล้วคุณไม่เห็นหรือทุกอย่างที่บุคคลในครอบครัววงเล็บพ่อทุ่มเททำให้ทุกวันนี้คือการหาเสียงหาเงินเพื่อชนะเลือกตั้งครั้งหน้าให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งสิ้น ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ก็เราพวกเดียวกันไงแถมใจดีด้วยแล้วอย่างนี้จะไม่ให้เลือกนายกอุ๊งอิ๊งได้อย่างไร บ้านเมืองจะวายวอดก็ไม่เห็นเป็นไรเราพวกเจนวายมี AI คอยช่วยอยู่แล้วเจนอื่นมันแก่แล้วไม่มีอนาคตแล้วอยู่เงียบๆซะอย่ามาซ่า